แบะแบะแบะ กำลังมานลูกอยู่เนาะ เอากลับมาเฮือนแล้วอย่างปลอดภัย ขำคูณเด้อลูกเด้อ กินหญ้าเนาะ หญ้า เลี้ยงแพะในคอกไก่ ลาวว่าแบะเนาะ ไทยว่าแพะ กินเนาะกินเนาะ กินหญ้า เอาหญ้าเกลือแบะเนาะ โอ้ย นี่มีหลายอยู่ เป็นเป๋าสองเป๋า สิกินเบิดบ่เจ้า เอาหญ้ามาให้แบะเนาะ ตัดหญ้ามาให้แบะ เนาะ กิน แบะม่านลูก เออ มีเป็ด มีแบะเนาะ ข้างๆนี่ก็สิมีผัก ปลาเนาะ ปลาดุก ข้างหน้าก็มีไก่ นี่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ Aoxay ก็ไปเอาแบะกลับมาแต่นำพี่น้องเนาะ ไปฝากพี่น้องเลี้ยงแล้วบ่มีบ่อนปล่อยแล้วเอามา มีสี่โต แต่ว่าโตลูกของมันสองโตตัวผู้ขายไปแล้วเนาะ ยังเหลือแต่แม่ อยู่นี่เนาะ นี่อยู่คอกไก่เก่า ข้างในมันสิมีห้างเนาะ กลางคืนขึ้นไปนอน นอนอยู่เทิง ตามใจเพิ่นแหละ นอนเทิงนอนลุ่มได้เนาะ กว้างเติบ ถ้าสิจบคลิปส่ำนี้เนาะ ฝากกดติดตามให้ Aoxay แหน่เด้อ กดไลค์เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ